หนุ่มกรรชัย อึ้งนักร้องหนุ่มคนนี้เติมเกมหลักล้าน ลั่นอยากให้เจอกับทอย เป็นอีกหนึ่งนักร้องหนุ่มเสียงดีอย่างนนท์ ธนนท์ โดยเราจะเห็นผลงานของเขามีเพลงฮิตติดหูหลายเพลง จนเป็นที่ชื่นชอบของแฟนคลับทั่วประเทศ โดยหนุ่มนนท์ได้เปิดใจถึงอาชีพนักร้องของตัวเอง ผ่านรายการวันกรรชัยทอล์ก อี พี สิบสอง บอกว่าเริ่มทำอาชีพร้องเพลงตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ หาเงินเองไม่ใช่กตัญญูอะไรนะ อยากหาเงินเติมเกม เป็นเด็กติดเกมตั้งแต่เด็ก ใส่แว่นเพราะเล่นเกมนี่แหละ ทุกวันนี้ก็ยังเล่นแต่เบาลงแล้ว ใช้เงินไปกับเกมหลักล้านเลย งานนี้พี่หนุ่มถึงกับอึ้งบอก หนักนะ ทอยก็เหมือนกัน ชีวิตไม่หลับไม่นอน นนท์ก็เล่าต่อว่าทำไมถึงหลักล้าน เพราะเราก็สุ่ม สุ่มและไม่ได้ก็ไปเติมอีก พี่หนุ่มบอกต่อว่าเคยถามทอยเหมือนกัน เลยซื้อและปล่อยต่อ นนท์บอกว่าใช่มันปล่อยต่อได้ ถ้าใครอยากต้องการ ไม่อยากเจอกับทอยไม่อยากให้เล่น ไม่งั้นไม่มีใครห้ามใคร เติมกันไม่หยุด